สวัสดีค่ะ
กับคาร์ลลาต้าในรายการ
Star News Station ค่ะ Star News Station วันนี้นะคะ
ค่ะ
จะพาไปดูเบื้องหลังความน่ารักขี้เล่นของหนุ่มบอมธนินกันค่ะ
ค่ะ จะน่ารักโดนใจแฟนสตาร์นิวขนาดไหนนะคะ ต้องห้ามพลาดค่ะแล้วก็ยังเสิร์ฟความน่ารักของเหล่าซุปตาค่ะ
ค่ะ
มาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เคลิ้มก่อนนอนอีกเพียบเลยค่ะ กับช่วง Behind the Scene ค่ะ
มาเฟียที่ไหนหรือจะสู้มาเฟียหลินหลานเซอร์เจ้าพ่อเกาะฮ่องกงอย่างหนุ่มบอมธนินในละครเรื่องคิวบิก โหดจริงๆเลยหนุ่มบอมแต่ไหนโหดในฉากและนอกฉากเนี่ยจะโหดขนาดไหน
บอมนะครับรับบทเป็นลินหลานเซอร์ครับเป็นเจ้าพ่อครับที่ใหญ่สุดในเกาะฮ่องกง
เนยก็เป็นเหมยจริงค่ะซึ่งเป็นดาราสาวของเกาะฮ่องกงนะคะเป็นผู้หญิงของมาเฟียค่ะ
ใช่ มาเฟียเนี่ยต้องมีเหมือนกับผู้หญิงที่ต้องใช้ออกงานสังคมเราเนี่ยจ้างเหมยจริงก็คือเหมือนกับให้เส้นสายกับเขาอะครับ
ค่ะ เป็นผู้หญิงของมาเฟียเนี่ยจริงๆแล้วเรื่องเงินไม่ใช่ประเด็นค่ะมันเป็นเรื่องความรักทั้งนั้นนี่
เหมยจริงแต่ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่รักเธอ
ไม่เตรียมมาก่อนเลยนะ
ไม่เตรียมมาก่อนเลยนะ
แหมโหดได้น่ารักจังเลยหนุ่มบอมโหดแบบเนี้ยเฮียว่าโหดไว้อ้อนให้เหล่าสาวๆหลงใช่ไหมล่ะครับช่วงเนี้ยพระเอกอย่างหนุ่มโป๊ปแว่วๆว่ามีข่าวกับสาวๆพริตตี้มาฟังกันดีกว่าว่าหนุ่มโป๊ปเขาจะว่ายังไง
ก็ยังไม่มีเป็นตัวเป็นตนเราก็มีแต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รู้จักกันคุยกันปกติครับยังไม่มีแฟนจังหวะชีวิตมันยังไม่มีอ่ะเราก็ไม่รู้จะไปคบใครบางทีเราเจอคนที่ใช่แล้วเราชอบเขาเราอยากรู้จักแต่ว่าเขาก็จะมีแฟนแล้วเป็นสไตล์นี้มากกว่าเพราะคนสวยๆก็มีแฟนหมดแล้วไม่เหลือถึงเราพอดีบางทีเห็นนักข่าวแล้วรู้สึกปิ๊งนักข่าวมากกว่าปิ๊งนักข่าวมากกว่าก็เลย ก็เลยไม่ไม่ไม่คิดจะล้อเล่นล้อเล่นไม่ไม่มีอะไรหรอก
ยังแล้วล่ะคนสวยๆเขามีแฟนกันหมดแล้วจะหันมาป้ากับนักข่าวเนี่ยหนุ่มโป๊ปหวังจะมีข่าวดังๆพาดหัวรายวันเลยใช่ไหมเนี่ยหนุ่มปั้นจันโดนนักข่าวรุมถามถึงข่าวรักๆเลิกๆกับสาวยิปซีงานเนี้ยหนุ่มปั้นจันดับแน่ๆแล้วครับไม่เชื่อก็ไปฟังกันเอง
เราล่ะคะมีหรือยังเอ่ย
ผมก็มีดูดูอยู่เรื่อยๆครับ
อ๋อเป็นสาเหตุของการเลิกไหมคะ
ไม่เกี่ยวครับ คือเจอทีหลังครับ
คนจะมองว่าเร็วไปหรือเปล่าคะสำหรับครั้งนี้
โอ้มันก็ยืดเยื้อมานานแล้วนะครับ
เจอทีหลังนี่คือนานหรือยังคะ
ไม่บอกครับ
เลิกเลิกกับเริ่มเลิกกับเขานานหรือยัง
อ๋อซับซ้อนใช่ไหม ไม่ครับอ้าวผมก็ดำสิครับพี่ผมก็ดำสิครับพี่ พีอาร์ช่วยหน่อยครับไฟไม่มีครับ
ใจเย็นค่ะ
เป็นพวกลองของคนแรก
ดับจริงๆไฟดับนี่แหละครับทำเอามองปั้นจันแทบไม่เห็นขอไฟส่องให้ปั้นจันหน่อยถึงขั้นกับทำให้พี่แจ็คกะรีนของเราเนี่ยอึ้งไปเลยทีเดียวก็หนุ่มหน่องธนาของเราน่ะจะแซวกันทั้งทีดันดูผิดคนซะงั้นน่ะ
นะครับผม
เป็นข้อยืนยันว่าไม่ใช่มีแบบพี่กันแล้วเราถึงจะมา
อะไรนะ
เรามาหาพี่บอย ใครอะหล่อจัง
วันนี้มาหาใครครับๆหรือมาหาพี่ตั้มเดอะสตาร์พี่ตั้มเดอะสตาร์
มาหาพี่บอยจริงๆเรามาเหรอ
น่าจะกลับไปแล้วครับผมกับเชอรีน
เนี่ยเชอรีนยังอยู่
อ้าวเนี่ยพี่ตั้มอยู่เนี่ย
พี่ดิว
เอาเหรอนี่พี่ดิวเหรอ ครับผม โป๊ะกันครับใหญ่ครับตอนนี้
เล่นซะพี่แจ็คกะรีนของเราเนี่ยไปไม่ถูกกันเลยทีเดียวคิดว่าเป็นพี่ตั้มที่แท้ก็พี่ดิวเดอะสตาร์นี่เองไม่งั้นพี่แจ็คเนี่ยคงจะหนีไปสัมภาษณ์พี่ตั้มแทนแล้วล่ะหนุ่มน้องจ๋า
คำถามจ้าดาราแซ่บ
ถ้าพูดถึงพระเอกนักบู๊จะนึกถึงใคร
พี่เวียค่ะเพิ่งเล่นแล้วก็ปิดกล้องไปแล้วก็เรตติ้งก็กระฉูดด้วยต้องยอมเขาจริงๆค่ะ
พี่เอกรังสิโรจน์แอนสมบัติเมธานีแล้วก็คนที่ขายไม่ได้พี่จา
จาพนม
ใช่
ชอบลีโอนาร์โดหนังทุกเรื่องที่เขาเล่นรู้สึกแบบโหมันใช่เลย
พี่จาพนมเป็นพระเอกนักบูที่มีความสามารถมากแล้วหนังดังระดับโลกด้วยก็เลยคิดถึงเขาก่อน
เรื่องไหนที่แบบว่าเราไปดูแล้วประทับใจ
พูดในสายตาคนแบบว่าทั่วไปเลยยังไงก็ต้องต้มยำกุ้งที่มาแรงแต่ว่าก็รอนะคะรอเรื่องถัดไป
ชอบเจมส์บอนด์หุ่นดีแล้วก็ดูแบบเท่บูแบบเวอร์ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มิตรชัยบัญชาค่ะก็เป็นคนที่เคยเห็นมาตั้งแต่ตอนเด็กๆ
พี่มิตรชัยบัญชาก็ยังเป็นตำนานของเราอยู่
ค่ะลุงแอดสมบัติเมธานีเป็นตำนานนักบูแล้วก็เล่นมาทุกแนวไม่ใช่แค่บูเท่านั้นยุคนั้นเนี่ยต้องพระเอกต้องเก่งรอบด้านจริงๆเราก็เลยนึกถึงนะคะ
คุณรู้ไหมว่าละครเรื่องแรกที่เจนนี่อัศวเหมเล่นคือเรื่องใดสายรุ้งยอดชีวันทางผ่านกามเทพช่วงหน้ามีคำตอบครับ
สำหรับละครเรื่องแรกที่เจนนี่อัศวเหมเล่นก็คือ
ละครเรื่องสายรุ้งค่ะโดยได้รับบทเป็นเจนจิลาค่ะ
ทีวีพูโพดาราชายยอดนิยมห้าอันดับประจำสัปดาห์จะตกเป็นของพระเอกคนไหนบ้างไปดูกันเลยอันดับห้าแรงอย่างต่อเนื่องแม้ละครจะลาจอไปแล้วเวียสุกลวัฒน์คณารสจากนักสู้มหาการอันดับสี่สนยุคส่งไพศาลจากแค้นเสน่หา อันดับสามตูมตามยุทธนาเฟื่องกลางจากสุดสายป่าน อันดับสองปีเตอร์คอปดาเรนดอลจากนางร้ายสายลับ อันดับหนึ่งฝากฝีไม้ลายมือไว้ตอนจบอย่างสวยงามอ๋อมอรรคพันธ์นามาศจากวันนี้ที่รอคอย พรุ่งนี้มาติดตามชมทีวีพูโพดาราหญิงยอดนิยมห้าอันดับในรายการ Star News Station นะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนิตยสารทีวีพูสมุนไพรหมอเสงนิตยสารสไปซี่
ดอกจันสามห้าเจ็ดทีวีพูบุฟเฟ่เดอะบลูบายทีวีพูนิตยสารสตาร์นิวค่ะ
ความปรองดองคือวิธีรักษาความสงบสุขค่ะ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราสองคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ